โอเค มาฟังเสียงกัน 6D16 ราคา 180,000 บาท เอาติดไงเถอะ เอา
ปั้นเลยอ่ะเอาเดียวอ่ะ
ไปเล่งดู ใครที่มี10 ล้อครับ ไอ้หลง
ต้องทิ้งไว้สักพักนึงนะ มันตากแดดมานานบางทีหัวฉีดมันยังไม่คลาย
อ๋อหัวฉีดยังไม่คลาย ไม่กระเด็นเลย น้ำมันเครื่องไม่กระเด็นเลย
กระเด็นเลยครับเครื่องกระเด็น ใส่กันยาวๆเลย
เบิ้ลดู
ช่างมัน
อ่ะ
ถือว่าเป็นไลฟ์สดที่แล้วกัน ส่วนตัวนี้ผมก็ให้ถูกเหมือนกันผมขอแค่23
มาดูเครื่องตัวนี้ ตัวนี้ JO8C 23
ผมให้พี่เลย23กับ18 230,000แต่ต้องบอกว่ามาจากพี่นะ
ตัวนี้ 180,000ต้องบอกว่ามาจากท๊อปแท๊ป ถ้ามาจากช่องท๊อปแท๊ปได้แน่นอน
เดียว
180,000ครับ 6D16 16 หรือ 17
ตัวนี้ 6D16 ครับ
6D16 220
ตัวนี้260แรงปั๊มใหญ่
โอ้ตัวนี้260เลยเหรอ
ใช่ปั๊มใหญ่
นี่แหม
นี่นะ
260ทั้งคู่เลย
26ฮะ
จริงๆตัวนี้เขาขายก็อยู่ประมาณ23ตัวนี้เขาน่าณตอนนี้น่าจะขึ้นไปประมาณ25แล้ว JO นะ
ตอนนี้
JO ตัวนี้เนี่ย 206 เนี่ยตัวนี้ตอนนี้น่าจะขึ้นไปประมาณ25
โอ JO ตัวนี้
26แล้วแต่ร้านนะเนาะก็เริ่มมันก็สตาร์ทมา23ถึง26แต่ณตอนนี้น่าจะขยับราคาน่าจะเริ่มขยับแล้วแต่ถ้าเดือนหน้าผมว่าน่าจะไปไกลแล้วส่วนตัวนั้น
ครับ
6D16 ตอนนี้ที่ขายกันอยู่อ่ะที่เป็นเครื่องนอกนะเขาจะขายอยู่ประมาณ23ใช่อยู่ประมาณ
ครับ
rate นั้นตอนนี้
อันนี้เครื่องญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
แต่เป็นญี่ปุ่น7ตันหัวหมูเหล็กไม่ต้องตกใจมันจะมี2ตัวจะมีหัวหมูมีเนียมกับหมูเหล็ก
ถ้ามีเนียมจะเป็นรถ10 ล้อ ใช่ไหม
มีเนียมจริงจะอยู่ใน6ล้อ
อยู่ใน6 ล้อถ้าเหล็กล่ะตอนนี้อยู่ใน10
ใช่ ถ้าเหล็กจะอยู่ใน10ล้อ
ล้อได้ใช่ไหม
ตัวนี้อยู่ใน10ล้อ
อยู่ใน10
แต่ว่ามันจะมีน้อยมากที่เป็นหัวหมูเหล็ก
แต่ค
แต่รถบ้านเราจะเป็นเหล็กหมดื
อตัวนี้จะเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กหมด
อ๋อ
มันจะลึก พวกนี้จะติดเกียร์10 speed มาเหมือนของไทยเลยเหมือนเป๊ะเลยแต่มันไม่ใช่เครื่องไทยมันเป็นเครื่องนอก
อ๋อ เป็นเครื่องนอก
ใช่
โอเค
แล้วเป็นปั๊มลมใหญ่แต่ว่า
ถ้ามาจากช่องผมนี่คือ180,000 เท่านั้น
ใช่ แต่เชื่อไหมไอตัว260แรงที่เป็นหัวหมูเนียมหัวตื้นแล้วปั๊มลมเล็กอ่ะตัวนั้นแพงกว่า
เอาอันนี้ปั๊มลมใหญ่เหรอ
ปั๊มลมใหญ่
ทำไมตัวนั้นมันถึงแพงกว่า
ก็
ปั๊มนมเล็ก
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนพอคนเข้าใจว่าตัวนั้นมันเป็นญี่ปุ่นนะราคาที่ใส่กันเข้าไปมันก็เลยเยอะๆๆๆๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรเอาง่ายๆอะไรที่ต้องการกันเยอะก็แพง
อ๋อ ใช่ใช่อะไรที่แย่งกันก็คือแพงอ่ะลองเลย มา ฟังเสียงกันเลย ท่อน้ำบ่ได้รัดบ่นี่
ลง
ปิดเลย
ว่ามันน้ำมันเต็มหรือพิซซ่า
เดี๋ยว โอเค มาฟังเสียงกัน 6D16 ราคา 180,000 บาท เอาติดไงเถอะ เอา
ปั้นเลยอ่ะเข้าเดียวอ่ะ
ไปเล่งดู ใครที่มี10 ล้อครับ ไอ้หลง
ต้องทิ้งไว้สักพักนึงนะ มันตากแดดมานานบางทีหัวฉีดมันยังไม่คลาย
อ๋อหัวฉีดยังไม่คลาย ไม่กระเด็นเลย น้ำมันเครื่องไม่กระเด็นเลย
ใส่กันยาวๆเลย
เบิ่นดู โอเคเลยว่ะ
นิ่มเลย
ตัวนี้ปั๊มใหญ่ด้วยนี่
มันเป็นความแท้มันเป็น
โอ้ใช้ได้เลย ตรวจบอกขนาดเลย โอ้ ตรวจมากเลย โอเคน้ำดันไหมหมดหรือยัง น้ำมันออกนี่หมดแล้ว
แม่โอ้มีน้ำมันออกนี่
ออกนี่ ออกท่อแอร์ร้อนออกท่อฮีเตอร์ โอ้ เอาดับสตาร์ทใหม่ดิดูว่าติดง่ายไหม อีกสักรอบ
ได้ครับ
รอบแรกสตาร์ทครั้งแรกเลยก็ติดง่ายเนาะ
ปกติมันอยู่กับหัวอะไรพี่
ไม่อยู่
ที่ลง
ถ้าซื้อเครื่องทรงเนี่ยยังไงก็อยู่ได้นาน ถ้าเครื่องมันจะดีมันก็ต้องดีไปจากตอนนี้แหละ ก็ยังขั้นต้องไงเอาไปใส่รถเลยเงียบกิ๊บนิ่งกิ๊บเลย
นิ่งเลยไหมเนี่ย นี่นิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยว
โอเค
ต่อเลย JO
นิ่งเลย
เดี๋ยวเรามาฟัง KO กัน
ก็ขายถูกเลย
นี่แฟนรถเกี่ยว
เอาเสียต่อมีอยู่กี่ตัว
ไหน
รู้ว่าให้โปรโมชั่นตัวเนี้ยแค่180,000แต่ที่จริงอ่ะมีอยู่กี่ตัวในร้าน
ตัวเดียว ตอนนี้ ผมเหลือตัวเดียว
เอาเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ก็เลยจัดโปรโมชั่น180,000เลย
ขายมันถูกเครื่องมันสวยแต่ขายไม่ถูกเลย
แต่ที่จริงอ่ะ
ไม่ได้ปรึกษาใคร
เครื่องพวกนี้มัน200,000กว่านะ
แล้วสองกว่าเลย
2 กว่า อันนี้ได้ไปหมดเลย
ก็ให้หมดทั้งชุดที่เห็นเลยมีใบพัดให้ด้วยนะ
มีใบพัดให้ด้วยทั้งหมดในชุดเนี้ยได้ไปหมดเลย
ใช่ผมขายราคานั้นเลยให้ถูกเฉยๆแบ่งกันถ้ามาจากช่องพี่นะ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้ามาจากช่องผมก็ให้ไปเลยครับ180,000 บาท
มาเลยมาหน้าร้านเลยบอกว่า
จริงๆอ่ะไปหายังไงก็ไม่เจอหรอกราคาเนี้ยยาก
ยาก
ยากยาก
ไม่ข้างนอก
สภาพนี้นะ สภาพนี้นะ ไม่ใช่เครื่องบ้านเรานะเครื่องนอก เอา ที่จริงเข้าไปใส่รถท่านขาวๆเนี่ยได้บ่ตัวนี้
ได้
ได้กันบ่
ได้
บอกมันจะน้อยลงกันบ่
นี่เจอกับเพิ่งไก่เที่ยงกันมาสั่ง
สวัสดีครับ
เฮ้ยตัวนี้ต้อง180,000พอดีตัวนั้นแค่นั้นเอง
เออ
แมนเนาะบัดนี้เนาะ
มันกับคนเราเลี้ยงเนาะ
รู้อยู่
เออ
180,000อันไอ้เครื่องไอ้
คนเราเลี้ยง
6D ไอ้ของเขามันอะไรไอ้ 6M61
6M 6M61
ตัวนั้นมันก็ 130,000
อันนี้มัน 6D16 เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดู
เจ้าแห่งบ่อดิน
ฮะ
เครื่องเจ้าแห่งบ่อดิน
มันคือประหยัดน้ำมันข้างแน่เถอะวะ
เครื่องเจ้าแห่งบ่อดิน
มันคือประหยัดแต่ข้างแน่เลย สภาพสวยมากนะครับ เครื่องรถพวกนี้เกิดมาแล้วพอตามก็ รถนะแต่บักหลงนะ30 ปีพออยู่นะ
อืม
บักหลงเนี่ย แต่เฉินหลงยังเป็นเบาจะมาเถ่า50 60หรอ
มันยังว่าเหลือตัวเดียวเลยจัดโปรไปเลย เนี่ยรถเกี่ยวที่ต้องการ
ใบเทอร์โบกันแน่นๆอยู่ไหม แน่นเปี้ยเลย
เห็นปะ
แน่น
ว่าไอเลยไหมนี่ว่าไอว่าฝุ่งเลยไหม ว่าไอว่าฝุ่งเลยดิ่งจิ๊กเลย
เครื่องดีว่ะ ปั๊มใหญ่หัวฉีดใหญ่ แน่นอนของเราอยู่ ปั๊มลมใหญ่ด้วยนะ ดูลูกปั๊มเรียงกันเป็นตับเลย180,000ถือบ่ครับได้อย่างไงเนาะ
ว่าจะเป็นตัวไปเล่นคอมมันเร็วมันยากเลยซูมูนี่เนาะแต่ยังสี่เอาไปเลยนี่
เนาะ
จบเลย
เทอร์โบของอะไรอ่ะ เทอร์โบของอะไรมิตซู
มิซู
มันเขาเรียกว่ายี่ห้อมันเป็นอะไร
TD07 เนี่ย
TD07 เหรอ
-9
มันพี่ต่อมันวางลงกับฟูโซ่ทุกรุ่นเลยไหมนี่
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ใจเย็น
ได้หมดได้หมด
เดี๋ยวให้มันหมดคลิปนี้ก่อน
มันลงกับได้ทุกรุ่นของฟูโซ่เลยนะของ
หกล้อก็ได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนหัวหมูหรือว่าหกล้อใส่เกียร์ใหญ่
หกล้อบ้านเรามันเกียร์ใหญ่อยู่แล้ว
อันนี้มันชนอีตันได้ไหม
อีตันอยู่แล้ว
โอ้อีตันอยู่แล้ว
ชนอีตันชนได้ทุกเกียร์ชนได้หมด
ถ้าเป็นใหญ่ไว้แล้วเนี่ยชนได้หมด
ชนได้หมดใช่ครับ แต่ก็ต้องวัดอีกทีเพราะฟูโซ่มันจะอาจบางทีอาจจะต้องรอ spacer ด้วยตัวนึง ไม่แน่ไม่แน่
อ๋อ ไม่แน่ใช่ไหม
อาจจะนะ เพราะบางทีเกียร์เรามันหัวหมูลึกมากบางทีก็ต้องรอ spacer
โอเคโอเค ได้คอมแอร์ได้อะไรครบหมดเลย อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ ฟังเสียงคันนี้ครับ